สวัสดีครับผู้ชมทุกๆทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในแมปที่ชื่อว่าวิหารแม่มดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปวิหาร ตะลุยแมปวิหารแม่มดสาม มา แช่ที่นอก เนื้อเรื่อง นะเจ๊ เรา เดินมาถึงท่าหลุม และตัวเราพลัดตกลงมาในหลุมนี้ ตัวเราพยายามหาทางขึ้น แต่ก็ขึ้นไม่ได้ กฎ ในแบบนี้ ห้ามทุบบล็อก ให้เล่นใน เอ็ม ซี พี Master ได้ แต่ห้ามเสกของ โอเค เริ่มเลย เอา ผู้สร้างแมป แมนยูก็สาม ผู้ช่วยไม่มี อย่าลืม ให้เครดิตด้วยล่ะ เปิดโหมด Easy หรือยังยัง เอ้ย เปิดเลย เปิดแล้วนี่หว่า แล้วเราก็ลงไป เซฟ อด เอ้ย ติด เว็บ เปิบ อัพเปิบ เออ ต่ำ ไม่ เดี๋ยวผมขอเลือดรีเจนก่อนนะครับ ในสุดเลือดเราก็รีเจนเต็มแล้วนะครับ เราโดด โดด เอ้ย หรือตาย เลือด เปิบ ไม่ หาย หาย เออ อ่าเออ เออ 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 ประเทศอึไก่ เออ เปิบ อัพเปิบ เออเออเออ เอาไป ในที่สุดเราก็ผ่านมาตรงนี้ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปต่อ อ่ะอ่ะ ไม่กูจะตาย ไม่ หายแล้ว ไงนายหลงทางเหรอ โอ้ตัวนายสะบัดสะบอมเลย พัก พักก่อนสิ เดี๋ยว ฉันหา เอ่อ ของเพียบ เราก็ไปต่อนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นายแน่ใจเหรอที่จะ ท้าทำแบบนี้ ไม่เป็นไรก็ได้ ครับต่อนะครับ เออ เออ ครับ เริ่มไปต่อนะครับต่อ แล้วกระโดด กระโดดนะครับ กินอาหาร แล้วก็วิ่งนะครับ